ไม่หายจ้ะ ไม่หายไม่หาย กันอ่าตัดเหมือนกันยิ่งต้องระวังให้มาก อย่าดึงยิ่งดึงยิ่งหด
เราควรฉีดน้ำอยู่
ดูกระจก มันดูกระจกกระจกกระจกเป็นไงอยู่ตรงกลางปั๊บ เส้นนี้นะครับจะต้องตั้งขึ้น ฉากแบบนี้นะครับไม่โค้ง มองกระจกนะครับ ที่ครูให้มองกระจกมองตรงไหนครับมองเส้นนี้ไม่ล้ำไปเห็นไหมครับไปตั้งฉากขึ้นสวยงามแล้วค่อยๆตัด เฉียงไปสี่สิบห้าองศา เยี่ยม
วันนี้ในห้องปฏิบัติ <coughs> เวิร์กช็อปนะครับ เรามีการเรียนทรงผมทรงหนึ่งนะฮะเราเรียกว่า natural inversion หรือ ทรงผมของแกลมเมอร์เราเรียกว่าองศาพีระมิดนะครับวันนี้ มีการคุมการสอบโดยอาจารย์เอกลินสายฟ้านะครับ อดีต แกรนด์แชมเปี้ยนประเทศไทยนะฮะ อาจะถามอาจารย์เอกลินฮะผมเห็น อาจารย์เข้มงวดเหลือเกินนะครับ
ครับ
strict มากเลยในเรื่องของการยกองศาเนี่ยนะฮะ
ครับ
อาจารย์ช่วยให้ คำตอบหน่อยนะครับว่าทำไมถึงเข้มงวดขนาดนั้นครับ
ครับจริงๆแล้วการการยกองศาเนี่ยนะครับมันก็คือการเป็นธรรมนูญของแกลมเมอร์นะครับที่เราเคร่งครัดในเรื่องการยกองศานะครับหรือการแบ่งผมการยกองศามันเป็นธรรมนูญของโรงเรียนเราที่จะต้อง <coughs> ให้ความสำคัญ
ครับ
นะครับให้ความสำคัญในการยกองศาตรงนี้นะครับ
ครับ มี ถ้ายกองศาไม่ไม่เที่ยงตรงตามธรรมนูญนี่มันจะมีผลยังไงครับ
ครับการยกองศาเนี่ยถ้าเราผิดเนี่ยนะครับรูปทรงรูปทรงของผมก็จะผิดเพี้ยนไปไปนะครับฉะนั้นเราจึงต้องเคร่งครัดมากในเรื่องการยกองศานะครับลูกศิษย์เราที่จบไปจากแกลมเมอร์นะครับเราจะเห็นได้เลยว่าการแบ่งผมของเราเนี่ยมันจะเป็นลายเส้นของโรงเรียนเราเลยนะครับพวกเราเราให้นักเรียนเนี่ยเข้มงวดตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับจากการเรียน นะครับค่อยๆแบ่งทีละช่อนะครับอย่างสะอาด เป็นชั้นให้เรียบร้อยครับผม
ครับ ครับ นั่นแสดงว่าการยกองศาเนี่ยมีผลต่อรูปทรงของทรงผม ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
วัตถุประสงค์ที่ยกองศานี่ไม่ได้เพียงแค่ลดน้ำหนักผมหรือว่าต้องการสร้างวอลลุ่มเท่านั้นนะครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเรายกองศาผิดเนี่ยรูปทรงของผมเนี่ยก็จะผิดเพี้ยนไปเลยนะครับ
เราต้อง ครับ
จากที่เรากำหนดกับลูกค้าไว้ว่าความยาวเท่านี้องศาเท่านี้
ครับ
ถ้าเรายกผิดเนี่ยองศามันก็ผิดเพี้ยนไปเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยที่ตัดผมกับแกลมเมอร์เนี่ยสามารถที่จะไป กลับบ้านไปเนี่ย ทำทรงเองได้แล้วก็สามารถอยู่ได้นานนะครับอยู่ได้นานหมายถึงก็คือเป่าเป่าเป่ายังไงก็เป็นทรงนะครับแค่เป่าเป่ายังไงก็เป็นทรงยังไงก็สวยครับผม
ครับ ขอบคุณมากนะครับอาจารย์เอกลินาทุกคน
ครับครับสวัสดีครับ
มองกล้องหน่อยสวัสดีกับกล้องหน่อยเครียดกันจังเลย <laughs>